ถ้าเขาบอกว่าวิจฉาพร,ระเจ้าอยู่ว่าบาผิดให้ขอทราบบาดผิดตรงไหนถ้าไม่ทราบเดือดร้อนฉะนั้นก็ที่บอกว่าการวิจารณ์เรียกว่าละเมิดประมหากษัตร์ละเมิดให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละมเมิดผิด ชาชสาระสำคัญของม1นึองคือผู้ใดหมิ่นประมาทดูมิน่นหรือแสดงความอาฆาตมาดร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีขั้นต่ำมัน3ปีเลยเหรอครับมันไม่เยอะเกินไปเหรอครับเ,เห็นเขาเรียกร้องว่าลดขั้นต่ำได้ไหมลดเพื่ออะไร,รครับมันไม่ใช่ต่อรองซื้อขายของนะครับ คุณขอลดไปและคุณไปทําผิดต่อมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับถูกไหมครับยกตัวอย่างง่ายๆคุณขับรถฝ่าไฟแดงแล้วคุณโดนตำรวจจับคุณไปขอต่อรองเสียค่าปรับจาก500ผมขอเป็น300ได้ไหมแล้วต่อไปคุณยังทำผิดอยู่มันมีประโยชน์อะไรละครับผมอยากจะบอกว่าประเด็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โทษประเด็นอยู่ที่ว่าคุณจะทำผิดอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นประเด็นมันคือคุณทำผิดก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายไม่ใช่ว่าจะไปขอต่อรองลดโนนี้นั่นเพื่อเบาลงแล้วคุณยังการันตีไม่ได้คุณจะทำผิดอีกหรือเปล่า มาตรา112เนี่ยคุ้มครองเฉพาะพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทแล้วก็ตาแหน่งผู้สาเร็จราชการแทนพระองค์ใช่ครับคุ้มครอง4ี่ตแหน่งครับแต่ในปัจจุบันประเทศไทยตําแหน่งดังกล่าวนี้มี3บุคคลนะครับเพราะว่ายังไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาทแล้วอย่างนี้ที่เขาแย้งกันมาเขาบอกว่าทําไมไม่ใช้มาตราเดียวกันกับประชาชนทั่วไปทําไมต้องมีมาตรา112ด้วยอยากให้ยกเลิกไปเลยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าคนต้องเท่ากันคนเท่ากันครับแต่ความสําคัญน่ะไม่เท่ากัน กฎหมายเขาถึงระบุไงครับว่ามุ่งคุ้มครองตําแหน่งถูกไหมครับคุณดูสอสอยังมีเอกสิทธิ์คุ้มครองเลยถูกไหมฮะพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชญาฎผู้สาเร็จราชการก็ถือเป็นตําแหน่งคุณดูอย่างประมุขของสหรัฐอเมริกาถูกไหมครับโจไบเดนมีความสําคัญเท่ากับคุณไหมล่ะครับ้างนั้นผมอยากขอย้อนไปที่เรื่องการดูหมิ่นหมินประมาทอาฆาตมาดร้ายเราอยากให้อธิบายกันสักนิดหนึ่งว่ามันต่างกันยังไงการดูหมิ่นหมินประมาทก็คือ การกระทําที่เป็นการกล่าวหาดูถูกเหยียดยามคนอื่นนะครับทำให้เกิดความอับอายเสื่อมเสียต่อหน้าที่การงานและชื่อเสียงรวมไปถึงพฤติกรรมที่จงใจให้เกิดอันตรายหรือความเสียหายแก่บุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นทั้งการกระทําคําพูดการพิมพ์หรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือการดูหมินม่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายครับทั้งนั้นผมว่าเราลองมายกตัวอย่างกันนะเอาให้ชัดๆไปเลยดีกว่าครับว่าอะไรคือดูหมิน่นหมิ่นประมาทหรือว่าอาฆาตมาร้ายเอางี้ ถ้าผมไปโพสต์ขึ้น Twitter กล่าวหาว่าคุณเป็นพ่อค้ายาเป็นมาเฟียอุ้มฆ่าคนโดยที่ผมไม่มีหลักฐานอะไรด้วยนะคุณโอเคปะ่ะอันนี้ผมว่าไม่โอเคถ้าแบบนี้ผมฟ้องคุณได้อา้าวถ้าคุณไม่ได้ทําคุณก็ไปหาหลักฐานมาดิเดี๋ยวมันมันใช่เหรอครับคือจริงๆแล้วถ้าคุณจะมาหมิ่นประมาทผมแบบนี้คุณก็ต้องไปหาหลักฐานมาสิว่าผมค้ายาจริงผมอุ้มฆ่าจริงไม่ใช่ให้ผมไปหาหลักฐานว่าผมไม่ได้ค้ายาผมว่ามันไม่แฟร์น่ะใช่ไหมครับการกล่าวหาแบบนี้มันไม่แฟร์ แล้วถ้าผมโพสต์ต่อนะว่าถ้าผมมีอำนาจเมื่อไหร่นะผมจะจับคุณไปลมแก๊สไอแบบเนี้มันคืออาฆาตมาตร้ายอะไรอย่างนี้ทำไมผมเห็นนักวิชาการเขาสามารถที่จะพูดอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงมาตา112ได้โดยที่ไม่โดนดําเนินคดีคือพวกนักวิชาการหรือว่านักการเมืองบางคนพวกเนี้เขาออกมาวิจารณ์สถาบันในทางเสียหายแต่เขารู้ไหครับว่าเขาควรจะพูดได้แค่ไหนเขารู้ว่าระดับไหนถึงจะยังอยู่ในขอบเขตที่จะไม่ผิดกฎหมายแต่คุณรู้ไหมครับ ไอการวิจารณ์กับคําพูดของพวกนี้มันกลับไปปลุกเล้ามันไปสร้างความรู้สึกร่วมให้กับพวกเยาวชนพวกบุคคลต่างๆที่เขาไม่รู้ขอบเขตของกฎหมายให้ออกมาแสดงพฤติกรรมหมิ่นประมาทและดูหมิ่นสถาบันจนนําไปสู่การดําเนินคดีครับคุณดูตัวอย่างพวกนักศึกษาพวกเด็กๆที่โดนคดีมอ1 2 1> พวกนี้เขาไม่รู้ขอบเขตของกฎหมายนะครับจนเขาพูดเลยขอบเขตจนสุดท้ายถูกจับแล้วพวกนักวิชาการพวกนักการเมืองพวกนั้นเป็นไงครับรอดออแล้วเขาก็เอามาแห่กันใช่ไหมครับว่า รัฐทำนิติสงครามกับประชาชนคือเอาคดีที่เด็กๆโดนมาตาหนึ่งหนึ่งสเนี่ยมาบอกว่ารัฐพยายามจะปิดปากประชาชนไม่ให้พูดความจริงแล้วที่พูดกันทุกวันนี้มันมีความจริงอหครับคุณดูแฮชแท็กสาวน่าน่เงนี้ยแฮชแท็กแอร์ไม่เย็นเงี้ยเชื่อันเข้าไปได้ยังไงอะ่ะสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ความจริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างโง่เอะอันนี้มันมินประมาณหรือเปล่าครับผมไม่ได้ว่าใครนี่ผมแค่เตือนเพราะเขาแค่หลอกให้คุณพูดเขาหลอกให้คุณแสดงออกจนผิดกฎหมาย อ้วที่เขาบอกว่าลองยกเลิกม .112 ดูสิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่ขนาดไม่ยกเลิกนะครับยังพูดกันขนาดนี้และผมถามหน่อยถ้ายกเลิกแล้วเล่าให้ฟังเนี่ยไอสิ่งที่คุณจะเล่าจะพูดเนี่ยมันผิด3ามอย่างนี้หรือเปล่าดูมินมินประมาทอาฆาตมาดร้ายถ้ามันใช่แสดงว่าคุณก็ออกมาบอกว่าให้ยกเลิกกฎหมายเพื่อที่ให้พวกคุณทําผิดอย่างนั้นเหรอครับผมจะบอกให้ว่าไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่จะยกเลิกกฎหมายเพื่อให้ประชาชนทําตามอําเภอใจไม่มี